นะครับนะคุณลูกค้าทุกท่าน ที่ท่านชมอยู่ทาง TikTok ทางอะไรก็แล้วแต่ V1405 เราจะคัดงามๆอย่างเงี้ย ยิ่งลูกค้าสั่งเยอะเราก็ยิ่งจัดงามๆให้ถูกใจกันไปทุกท่านลูกเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีการแกะไม่เปิดนะ ไม่มีซ่อมนะครับทางร้านเราจะเอาแต่เครื่องเดิมให้ลูกค้า ผ่านน้ำให้ทุกตัว ไปฟังเสียงสภาพอย่างเงี้ย รับรองไม่ผิดหวังถูกใจ นี่ เครื่องเนี่ยฟันเพลินไม่มี อย่างเงี้ยไม่ผิดหวังครับ ท่านจะได้เครื่องกิ๊บ ดูน้ำมันเครื่องขึ้นก่อนเราจะเร่งให้ฟังโอเค เร่งให้ฟัง โอ้โห ไม่มีสะดุดครับ เบานิ่ม แล้ว ไม่อันไม่ดันไม่บวม นี่ขาดับนะครับเราดับเลย นี่ดูเวลาดับเครื่องดีมันจะเด้งดึงๆอย่างนี้ครับผมมีสวิตช์ไว้ต่อดับด้วยนะแจ๋วครับ